ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนที่มีมาดู รวมเด่นเก่าเรานั้นเพื่อนนะรวมเด่นบนเก่าเรา รวมเด่นบนเก่าเรา งวดที่ผ่านมา ก็เข้า เพื่อนก็คอยดูอีกทีหนึ่งว่ามันเข้าตัวไหนบ้าง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพื่อน งวดที่ผ่านมาเด่น3ผมเด่น3ผมบอกให้วิ่ง3นั้นเพื่อนนะ คลิปนี้ผมจำได้ให้วิ่ง3วิ่ง3ได้กับ5วิ่ง3กับ5มา2ตัวนั้นเพื่อนนะ คลิปนี้ถ้าเป็นคลิปนี้ มาดูงวดใหม่นี้จะเป็นยังไงนั้นเพื่อนนะ ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมเขียนไว้ งวดที่ผ่านมาผมมารินโสเขียนนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมางวดก่อนนู้นนะแล้วก็มางวดที่ผ่านมานี้อีก ลมพัด นี่งวดก่อนนู้นนั้นเพื่อนนะ อันนี้งวดก่อนนู้น งวดก่อนนู้น เห็นไม่เห็นหมด นี่จะเห็นหมดเดี๋ยวงวดที่ผ่านมาค่อยดู เฉพาะตรงนี้ถึงจะถูกงวด ที่ผ่านมาผมมาดินสอเขียนผมก็เลยตีเส้นแล้วเขียน ให้มันนี่เลยนะเพื่อนนะ ถ้ากับว่า งวดแรก ได้8หลักร้อย ได้10ได้หน่วยครบบน เข้าหมดทุกสูตรนั้นเพื่อนนะเข้าหมดทุกสูตร ไปล่าง เท่ากับว่าครบล่างครบบนนั้นเพื่อนนะ เด่นครบบนครบล่าง เลข3เห็นไหมเพื่อนเลข3เลข3ที่เข้า เลข6เข้าด้วยกันหลัก10ด้วยกัน ครบบนครบล่างนั้นเพื่อนนะ วงให้มันดูดีหน่อย เข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่าง ไปดูงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ ไปดูงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาบนไม่ครบนั้นเพื่อนนะไม่มีเลข6ขาดเลข6ไป ไปดูเพื่อนเนี่ย ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ จำนวนงวดอันนี้101งวดฝั่งนี้ก็100งวด100งวด2สูตร อันนี้ก็67 66มา67อันนี้30กว่างวดปีกว่า นี่ก็ปีกว่าลงมาปีกว่าลงมาเข้าหมดทุกสูตรนั้นเพื่อนนะ เข้าหมดทุกสูตร งวดที่ผ่านมา ไม่มีเลข6เลขบนผมวงไว้เลข8คิดว่าเลข8จะมาหลักร้อยไม่มา สัญจร เลขล่างได้ครบ เลขบนได้หลักร้อย กับหลักสิบหลักหน่วยไม่มี หลักหน่วยไม่มีในจำนวนทั้งหมดนี้ ก็ เข้าไป เข้าทุกสูตรนั่นเพื่อนนะเข้าทุกสูตร ก็ได้ล่างครบ ล่างได้ครบอย่างเดียว ได้ล่างครบ บนได้หลักร้อยเลข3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 ที่ผมบอกว่าให้วิ่ง3แล้วก็เข้าหลัก10เราคำพูดของผม ผมเอาเลข3ไปไว้หลักหน่วยผมว่าหน่วยเลข3 เท่ากับว่าเข้าหลักร้อย เข้าหลัก10เข้าหลักร้อยกับหลัก10หลักหน่วยไม่มา ก็ติดทุกสูตร ติดทุกสูตรนั้นเพื่อนนะ มาดูงวดที่เราจะนำไปใช้นั้นเพื่อนตาม นี่กันเลย เพื่อนดูเอาว่า เพื่อนเห็นแล้วใช่ไหม ผมเห็นแล้วว่าหลักหน่วยผมเหลือตัวไหนหลักสิบผมเหลือตัวเดียวตัวไหน ทุกสูตรนี้ต้องติด สูตรนี้ก็ต้องติดตัวหนึ่งสูตรนี้ต้องติดตัวหนึ่งสูตรนี้ก็ต้องติดตัวหนึ่งสูตรนี้ติดตัวหนึ่งสูตรนี้ติดตัวหนึ่ง สูตรนี้ติดตัวหนึ่งสูตรนี้อาจจะติดตัวสองตัว ถ้าก็ผมได้หลักร้อย ตัวเดียว ผมได้หลักร้อยได้หลักสิบตัวเดียว หลักหน่วยผม ได้สองตัว จับแต้ม110 100หน่วยใส่แล้ว ผมได้ชุดเดียว งวดหน้านี้ผมจะ บอกเพื่อนๆไปนะ วิ่ง7นั้นเพื่อนนะ งวดหน้านี่1 2 3 4พอเลข7ใน4สูตรแล้ว งวดที่ผ่านมาชนกันทุกสูตรเลข3งวดนี้มีแค่4สูตร ต่อไปเลข1 1 2เลข1มี3สูตร เหมือนกันกับงวดนี้นะเพื่อนนะงวดที่ผ่านมานี่นะ สูตรเดียวไปหลักสิบนั้นเพื่อนนะ สูตรเดียวไปหลักสิบ งวดนี้เหลือสูตรเดียวนั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาตำแหน่งนี้ผมบอกว่าไปหลักสิบตัวเดียว งวดนี้หลักสิบตัวเดียวของผม อยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนนะ อยู่ตรงนี้ จะมาไหม ถ้าก็ผมหาหลักสิบผมได้ตัวเดียว หลักร้อยผมหาได้ตัวเดียว ผมวงไว้แค่3ตัวนั้นเพื่อนนะ เลขล่างที่ผมหาไว้ มี64นั่นเพื่อนนะมี64อยู่นี่น่าจะเข้าเลขล่างด้วยเอาดินสอเขียนไว้นั่นเพื่อนนะ64เลขล่าง จะมาไหม เลขบนหลักร้อยผมหาได้ตัวเดียว เลข7อันนี้เป็นส่วนหลักร้อยเราหนึ่ง4ตัว เลข7หลัก10ผมได้ตัวเดียวเลข6หลักหน่วยผมได้เลข1เพื่อนดูงวดแต่ละงวด97 102งวด102งวด98 35 35งวดเข้าทุกงวด เข้าทุกงวด ที่ผ่านมานะต่อไปไม่รู้ว่าจะเข้าต่อหรือเปล่าไม่รู้นั่นเพื่อนนะ ที่ต่อมานี่เข้าทุกงวด อันนี้คือรวม เด่นบนนั้นเพื่อนนะมาได้ทุกหลัก มาได้ทุกหลัก มาได้ทุกหลัก มาได้ทุกสูตรจะไปหลักไหนก็ได้จะไปตรงไหนก็ได้อย่างงวด นี้เพื่อนเห็นไหมเนี่ยเลข5ไปหลัก10อย่างงวดนี้ หลัก10งวดที่เราจะลงทุนนี่หลัก10 สูตรเราหาได้ตัวนี้ ทุกสูตรนี้ต้องติด3ตัวบน ทุกสูตรต้องติด3ตัวบน แล้วก็เลขล่างมีแถมด้วยเพราะว่ามันสูตรเด่นบนมันก็แถมเลขล่างได้ทุกงวด งวดหน้านี้ถ้าเป็นตัวนี้มามันก็ครบแต่มันจะมาตามนัดหรือเปล่า ถ้ามาตามนัดก็ถือว่าฟุกไปนานเพื่อนนะ ถ้ากับว่าเด่นบนต้องเข้าทุกสูตรผมจับได้อย่างนี้ ตามหลักร้อยเรา ตามหลักสิบตามหลักหน่วย เลข2ตัวมาตัว2ตัวมาตัวผม1 2ต้องติด1 2ต้องติด เดินมาปีกว่า งวดที่ผ่านมา6กับ7มันไปหลักหน่วย งวดนี้1กับ2 1กับ2ก็2มันไม่มีในหลักหน่วย มันก็เหลือเลข1อย่างเดียวต้องมา2ตัวมาตัว ผม พูดความจริงนั่นเพื่อนนะ2ตัวมาตัวของผม ต้องติดงวดที่ผ่านมาติดเลข6งวดนี้4สูตรนี้4ตัวนี้ก็ต้องติด ตัวนี้เป็นติดหลักร้อยเราตัวนี้ติดหลักสิบตัวนี้ติดหลักหน่วย110หน่วยจะมาไหม จำนวนงวด26 27 28 29งวดนี้4ตัวมาตัวถึง2ตัวถึง3ตัว อันนี้2ตัวมาตัว2ตัวมาตัว อ่ะ นี่ผมให้ดูงวดสุดท้ายแล้วนั้นเพื่อนนะ ประหยัดเวลาให้เพื่อนไป นี่แล้ว อันนี้คือเป็นข้อมูลบน2ตัวต้องติดผมนั่งดูแล้วมันมี1กับ2ต้องติด ผมว่า1ต้องมา ว่า1ไปชนเลขเด่นในสูตรหลักร้อยผม เลข6ต้องมาเพราะมันไปชนอยู่ตรง เด่น10หน่วยของผม ไอเด่นหลักร้อยของผมตรงนั้น ในตำแหน่งนั้นผมบอกว่าเพื่อนว่ามันต้องมาไปชนหลัก10อีกงวดนี้ผมมั่นใจ ยังไงก็ต้องมา อ่ะ11นาที ผมจะคอยโหลดให้เพื่อนไปถ้าว่าผม ถ่ายวันนี้คลิปที่3ดับ10หลักร้อย เด่นบน รวมเด่นบนสูตรคลิปนี้อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ